Hi สวัสดีทุกๆคนนะจ้า มื้อนี้กะมาอีกกับหนึ่ง reaction video ที่มีคนแนะนำเพลงมาเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ด reaction เพลงที่มีชื่อว่าลูกสาวผู้ใด ซึ่งมีคนแนะนำมาอย่างที่บอกไปเนาะ เฮากะสิมาเบิ่ง เอ็ม วี พร้อมกันแล้วก็มาเฮ็ด reaction สดๆพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวเฮามาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะหลังจากที่เฮาเบิ่ง เอ็ม วี จบแล้วเนาะ เพลงนี้เนี่ยร้องโดย Saythep BSV featuring กับ um, OTTO NVN และก็ PIPO DERNI <laughs> อาจจะเป็นชื่อของเขาเนาะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเฮาไปเบิ่ง เอ็ม วี นี่กันเลยปะ
อยากให้คุณปลุกตอนเช้าเป็นเจ้าสิได้บ่และเป็นคนส่งเข้านอนทุกคืนบอกฝันดี ให้เป็นคนบอกว่าฮักจนดึกดึงกอดกันทุกนาทีเป็นเจ้าคนนี้สิได้บ่ ก็อยากให้เป็นเจ้าที่มาปลุกคอยตอนเช้า ตื่นเฮ็ดกับข้าวจากคอยตั้งแต่เช้า บอกคำว่าฮักและมีเพียงแค่สองเฮากระซิบข้างหูและบอกฮักกันเบาๆ
ลืมตาขึ้นมาอยากเจอเธอหน้าเจ้าอยู่ด้วยกันทุกวัน วันจันทร์ถึงวันเสาร์ถึงเงินไม่ค่อยจะมีอาจจะสู้ไปเพื่อเจ้าทุกวันให้ดีเพื่ออนาคตของเราแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาเปรียบเหมือนเจ้าที่ส่องนำทางคนคนนี้ที่เคยอ้างว้างขอบใจเจ้าที่คอยเคียงข้า
สบายสบายเจ้าบ่ต้องเขินอาย
ง
สิฮักไปจนวันตาย สัญญาจากลูกผู้ชายคนนี้ Forever love
เจ้าเป็นลูกสาวผู้ใด คือเป็นตาฮักแต่แพง มีแฟนแล้วบ่คำแพงอ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน
อยากให้คุณปลุกตอนเช้าเป็นเจ้าสิได้บ่และเป็นคนส่งเข้านอนทุกคืนบอกฝันดี ให้เป็นคนบอกว่าฮักจนดึกดึงกอดกันทุกนาทีเป็นเจ้าคนนี้สิได้บ่อยากได้ค่าดองเท่าใดให้แม่บอกมาได้บ่สิขายหน้าน้อยอีพอเพื่อเอาค่าดองไปขอเจ้าเอ้ Baby, baby, I love you.
มันเกิดจะอยู่มันใดอายไปส่งได้บ่หาอายไปให้พอสิพายแม่ไปขอเจ้ามาเป็นเมีย
เจ้าเป็นลูกสาวผู้ใด คือเป็นตาฮักแต่แพง มีแฟนแล้วบ่คำแพงอ้ายอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน
อยากให้คุณปลุกตอนเช้าเป็นเจ้าสิได้บ่และเป็นคนส่งเข้าน นอนทุกคืนบอกฝันดี ให้เป็นคนบอกว่าฮักจนดึกดึกกอดกันทุกนาทีเป็นเจ้าคนนี้สิได้
อยากให้คนปลุกตอนเช้าเป็นเจ้าสิได้บ่และเป็นคนส่งเข้านอนทุกคืนบอกฝันดี ให้เป็นคนบอกว่าฮักตอนดึกดึกกอดกันทุกวินาทีเป็นเจ้าคนนี้สิได้บ่
ทุกคน เป็นหยังคือน่าฮักแท้เนื้อเพลง ทำนอง จังหวะ ทุกๆอย่าง น่าฮักไปเบิดนางเอก เอ็ม วี ก็น่าฮักแหละตามระเบียบ เห็นทุกคนเห็น เป็นเพลงที่ขึ้นมาท่อนแรกก็ได้เลยอ่ะ ขึ้นมาท่อนแรกก็คือว่าบูม โอเค จบ แต่งบอ แต่ง <laughs> เป็น เอ็ม วี ที่แบบว่ามีเนื้อหาที่เฮ็ดให้คนฟังนั่งแล้วแบบ นั่งฟังแล้วแบบบ่ไหวละ เขินอีหลีบิด บิดแบบบิดเอี้ยวเกี้ยวไปเปิดแบบเขินแฮง คนร้องกับเสียงม่วนอีหลีแบบทั้งสามคนเลยบ่ว่าสิเป็นท่อนแรปท่อนร้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่แนะนำมาเฮามั่นใจว่ามีคนแบบอีกหลายคนเลยอะที่มักเพลงนี้คือกันเนาะมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้เด้อตั้งแต่ต้นจนจบเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับวิดีโอและก็ให้กับช่องของเฮานำเด้อโอ้ยลิ้นพันกันไปเบิดแหละมื้อนี้ขอบคุณและก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายจ้า